สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้เป็นภาคต่อของคลิปไม้ 39 นะคะ คลิปนี้ราคา 49 บาททั้งคลิปนะคะ 10 ต้นส่งฟรีค่ะ ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ราคา 49 บาทที่คัดมาวันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 120 ต้นคะสายพันธุ์นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดที่สั่ง 10 ต้นนะคะ เราบริการจัดส่งให้ฟรี ปลายทางไม่บวกเพิ่ม แต่ท่านใดสั่งไม่ครบ 10 ต้นนะคะ ค่าจัดส่งอยู่ที่ 30 บาท เราจะส่งโดยไปรษณีย์นะคะ ช่องทางการสั่งซื้อของเรานะ โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร 096-425-3136 หรือจะสแกน QR code ที่ขึ้นหน้าจอก็ได้นะคะ เพิ่มเพื่อนทางไลน์กันไปได้เลย หรือทักเข้ามาที่เพจ ชื่อเพจว่าบอนสีบ้านสวนสุวิมลนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ไม้มันเป็นไม้เคลียร์ตู้นะคะ มันอาจจะมีจำนวนไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะใช้ตู้ในการปลูกไม้ชุดใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแววดาวนะคะ แววดาวเป็นไม้ป้ายนะคะ พื้นเขียวป้ายเหลืองราคาอยู่ที่ 49 บาทเนาะ มี 2 ต้นค่ะวันนี้นะ แววดาวนี่นะคะ นี่อีกต้นหนึ่งเนาะ แววดาวนะคะ 49 บาทนะคะ ทุ่งนเรศวรนะคะ ไม้แยกหน่อทุ่งนเรศวรมีด้วยกัน 2-3 ต้นค่ะ วันนี้ 49 บาทนะคะ ตัวนี้นกใหญ่นะคะ นกใหญ่ผ่าจากพญาศรีสวภาแล้วเขาไม่ป้ายนะคะ ราคา 49 บาทนะคะ ถัดมาจะเป็นไม้เก่านะคะ ชื่อองคุลีมานมีต้นเดียวนะคะ เริ่มกัดสีแล้วด้วยนะคะ องคุลีมาน 49 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะโกเมนหน้าสวยๆนะคะ ก้านชมพูอย่างนี้นะคะ 49 บาทค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นเขื่อนสิริกิติ์นะคะ เขื่อนสิริกิติ์นะ ราคาอยู่ที่ 49 บาทนะคะ ไม้ใบไทยนะ กลางชมพูกระดูกขาวอย่างนี้นะคะ ชื่อเขื่อนสิริกิติ์นะคะ นี่นะคะ ราคาอยู่ที่ 49 บาทนะ ถัดมานะคะเป็นไม้ต้นคู่นะคะ จะมีทั้งตัวนี้จังหวัดสงขลาแล้วก็ต้นนี้นะคะ เทพธิดา 49 บาทค่ะ ต้นต่อมานะคะ ตัวนี้นางเบญจกายผ่าแผงนะคะ ผ่าแผงนะ 49 บาทจ้า ถัดมานะคะจะเป็น บุพเพสันนิวาสนะคะ ยังไม่ขึ้นป้ายขึ้นด่างนะ 49 บาท หนุมานขัดสมาธินะคะ ตัวนี้เนาะ 49 บาทนะคะ คุ้มเกล้าสวยๆ อย่างนี้เลยนะคะ คุ้มเกล้าสวยๆ แบบนี้นะคะ 49 บาทค่ะ เดี๋ยวมาดูที่ถาดต่อไปกันนะคะ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณ49 บาทค่ะ นางกิรินีนะคะชมพูแจ่มๆป้ายๆอย่างนี้49 บาทค่ะ ไม้หัวเพชรเจ็ดสีนะคะติดด่างนะคะติดด่างด้วย49 บาทค่ะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะตัวนี้นะคะเป็นไม้ใบยาวนะกัดเม็ดแล้วนะคะราคาอยู่ที่49 บาทค่ะแล้วก็มีบางใหญ่นะคะราคาอยู่ที่49 บาทนะบางใหญ่ ถัดมานี่ก็จะเป็น ทุ่งนเรศวรนะคะอีก2ต้นนะคะนี่ทุ่งนเรศวรนะคะ49 บาทเนาะกุมภกันนะคะกุมภกันไม้ใบยาวนะคะใต้ใบเริ่มสร้างหูแล้วนะคะในบางใบนะคะเริ่มสร้างหูแล้วเนาะราคาอยู่ที่49 บาทสำหรับกุมภกันนะคะ นี่นะคะเริ่มสร้างหูแล้วนะกุมภกันนะคะราคา49 บาทนะคะ อันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นเดือนกุมภาพันธ์หรือเป็นตับเดือนกันยายนหรือว่าเป็นตับจังหวัดนะคะ49 บาทนะแล้วก็จะมีตัวนี้นะคะเพื่อนๆเพชรมอดินแดงหน้าสวยๆกัดสีแบบนี้นะคะกัดสีหมดแล้วนะไม้ฟอร์มประกวดเลยพวกนี้ราคาอยู่ที่49 บาทนะคะ ถัดมาต้นนี้ก็จะเป็นจังหวัดพิษณุโลกนะคะซึ่งฟอร์มสะโพกกว้างนะตัวนี้นะคะกัดสีแล้วนะคะเม็ดขาวชมพูมาแล้วนะกระดูกสีเขียวมาแล้วนะคะ49 บาทนะคะต้นนี้อ้าวถัดมาที่ถาดนี้นะคะจะเป็นอรุณชนะนะคะเพื่อนๆฟอร์มใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆอรุณชนะเห็นไหมคะสวยแล้วนะไม้ชื่อมงคลไม้กาบชื่อมงคลตัวนี้เลี้ยงง่ายใครที่อยากเริ่มต้นเลี้ยงไม้กาบแนะนำ2ตัวเลยนะคะคืออรุณชนะกับพญานาคราชซึ่ง2ตัวนี้จะเลี้ยงง่ายมากนะคะ วันนี้มีมาแบ่งทั้งหมด6ต้นเนาะส่วนต้นนี้ไม่ใช่นะคะตัวนี้ชื่อพรพนานะคะกำลังเริ่มกัดสีนะคะเห็นไหมคะเริ่มมีสีขาวมาแล้วเนาะแล้วก็ถัดมาตัวนี้นะคะจะเป็นไม้กาบเหมือนกันนะคะตัวนี้ชื่อหอกสตะโลหะเนาะเพื่อนๆวันนี้มีมาแบ่งอีก1ต้นนะคะกัดสีแล้วนะคะ แล้วก็เรือนขวัญนะคะแต่ตัวนี้ขึ้น ลายเขียว แบบนี้นะคะ49 บาทเนาะ แล้วก็มาดูที่ถาดต่อไปกันดีกว่าถาดนี้นะคะเพื่อนๆจะมี มหาราชนะคะเพื่อนๆมหาราชาตัวนี้ชื่อมหาราชานะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะกัดสีสวยๆอย่างนี้แล้วนะคะ นี่นะคะวันนี้เหลือแค่2ต้นสุดท้ายแล้วค่ะมหาราชา49 บาทเนาะแล้วก็จะมีกลุ่มนี้ก็จะเป็นเพชรมอดินแดงนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ หน้าสวยๆอย่างเงี้ยค่ะเพชรมอดินแดงสวยนะ ดูสิ ทรงใบสวยเป็นรูปใบโพนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นสมบัติสยามนะคะ49เนาะแล้วก็จะมีสร้อยสังวานค่ะเพื่อนๆหน้าใบมันๆแดงๆอย่างนี้นะ49 บาทนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นองค์ชายปิยศักดิ์นะคะคือขึ้นลายสวยแล้ว49 บาทนะอันนี้เป็นดารานพรัตน์ผ่าแผง49 บาทนะคะแล้วก็ไม้หัวนะคะม่วงจรัสสกุล49 บาทนะคะมีเพชรมณฑลขึ้นลายจุดแล้ว49 บาทนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ทุ่งนเรศวรเนาะ49แล้วก็จะมีพรพระล่วงหน้าเดิมนี่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ49 บาทมี2ต้นค่ะนี่อีกต้นหนึ่งค่ะ49 บาทนะคะแล้วก็ ตัวนี้ก็จะมี ตัวนี้เป็นมิ่งมหามงคลนะคะกำลังขึ้นลายนะคะเป็นตัวเดิมแล้วมันจะมีหูใต้ใบเวลามันแก่ตัวนะคะ สวยตัวนี้49 บาทนะคะอันนี้ก็บอกไปแล้วเนาะอรุณชนะเนาะ49วันนี้อรุณชนะนี่เทหมดพอร์ตเลยค่ะ หมดแล้วนะไม้ตัวนี้อรุณชนะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะคุณหญิงทองม้วนนะคะ จะเป็นไม้หัวนะต้นนี้มีต้นเดียวนะคะ ถัดมาก็จะเป็น เพชรมอดินแดงหน้าสวยๆอย่างนี้อีก 2-3 ต้นค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเพชรมอดินแดง นี่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะมิ่งมเหสีตัวนี้ป้ายชมพูด้วยนะคะมี2ต้น มิ่งมเหสี ถัดมาเป็นเทพนารีนะคะวันนี้มีเทพนารี1ต้นนะคะจุดขาวเขาจะเยอะเนาะ เทพนารี ตัวนี้ก็จะเป็นโกเมนนะคะใบใหญ่ๆสีชมพูเนาะ อ๋อตัวนี้ได้มาในชื่อขุนแผนค่ะสีจะเข้มกว่า แล้วก็มีหมอจินดานะคะกำลังกัดสีสวยๆเลย1ต้นนะคะหมอจินดา ถัดมาเป็นชมพูทวีปนะคะติดป้ายนิดหน่อยนะคะมี2ต้นราคา49นะคะ เดี๋ยวมาดูถาดต่อไปกันนะคะเพื่อนๆถาดนี้ก็จะมี หนุมานเชิญธงหน้าสวยๆอย่างนี้มีต้นเดียว49 บาทนะคะ มี เพชรมอดินแดงนะคะ อันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะคะ49เนาะตัวนี้นะคะเป็นเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะเพื่อนๆใบโค้งมาแล้ว49นะคะแล้วก็จะมีเทพเทวานะคะเพื่อนๆเทพเทวาฟอร์มสวยๆมี 2-3 ต้นแค่นั้นแหละค่ะหมดพอร์ตแล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะมงคลทรัพย์เป็นฟอร์มกกอย่างนี้นะคะมงคลทรัพย์นะ เนี่ยค่ะฟอร์มนี้นะ49 บาทนะคะแล้วก็ตัวนี้นะจะเป็นมหาราชา แต่ว่าข้างล่างจะเป็นเลไลนี่นะคะ นี่นะคะมันเป็นไม้คู่กันในกระถางเดียวเนาะ49 บาทแล้วก็อันนี้เป็น เจ้าหญิง นี่นะคะ49 บาทนี่ก็เทพเทวานะคะเพื่อนๆ49นะคะ ตัวนี้เป็นจูกัดเหลี่ยงนะคะเพื่อนๆ49 บาทเหมือนกันเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น เพชรมอดินแดง มีณเมืองนนท์ด่างเหลืองกลางใบอย่างนี้นะคะ49 บาทเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูถาดนี้กันก่อน คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆเป็นคลิปสั้นๆประมาณ10 กว่านาทีเท่านั้นเองไม้แบบ อันนี้เป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะไซส์สวยๆเนาะ มีเหลืออีกจากคลิปที่แล้วอยู่ 3-4 กระถางนะคะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเนี่ยค่ะ ฟอร์มสวยๆกำลังน่าขายเลยนะคะเนี่ย ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน นี่ก็เหมือนกัน ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเหลืออีก5กระถางนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ฟอร์มแบบนี้ค่ะเนี่ยผู้เฒ่าเฝ้าเรือนมีอีก5กระถางแล้วก็มีม่วงมงคล1กระถางนะคะราคา49แล้วก็จะมี นายทองเหม็นไซส์จะย่อมลงมาหน่อยนะ49 บาทมี เนี่ยค่ะไอตัวเจ้าจักรพรรดิด่างไซส์ก็ประมาณกับครั้งที่แล้วเนาะแต่นี้จะขายเคลียร์ตู้เหลืออยู่3ต้น49 บาทแล้วอันนี้เป็นธิดาแม่กอง49 บาทนะคะ นี่ก็จะเป็นไอตัว นายทองเหม็นนะคะ49 บาทเนาะแล้วก็มีนพเก้าแบบนี้ค่ะเพื่อนๆสวยๆอย่างเงี้ยนะมีอยู่2ต้น49 บาทค่ะแล้วก็มีปะชานะคะ49เนาะปะชา49มีไอตัวนี้เขาชื่อชนะศึกนะคะราคา49 บาทเนี่ยนะคะมีอยู่1หรือ2ต้น3ต้นค่ะมี3ต้นนะคะเป็นไม้นอกตู้เนาะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเงินแสนนะคะมีเงินแสนอยู่2ต้นค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวหมุนให้ดูก่อนเนาะ อันนี้เนาะ49 บาทนะมี2ต้น นี่อีกต้นหนึ่งเพื่อนๆเอาไปเลี้ยงต่อนะไปดูว่าเขาจะป้ายจะด่างขนาดไหนนะเงินแสนนะคะแล้วก็จะมีนางเลไล2ต้นค่ะเนี่ยค่ะ ฟอร์มสวยๆอย่างเงี้ยค่ะเลไลมี2ต้น49 บาทนะ แล้วก็มีบานชื่น ตัวนี้เป็นบานชื่นนะคะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะเป็นไอตัวรัตนพลเนาะติดป้ายเขียวแล้วนะคะ49 บาทเนาะ มีเมืองพิมายนี่นะคะ49 บาทเท้าไกรราชนะคะ เท้าไกรราชไม้แดงสวยๆอย่างนี้นะก้านดำๆเนาะอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ49 บาทค่ะไม้สวยนะ แล้วก็จะมี เพชรบ้านปทุม หรือเพชรศรีปทุมค่ะเพชรศรีปทุมเป็นไม้กัดสีนะคะไม่ใช่ไม้ป้ายอันนี้ก็เป็นเทพเทวาเนาะแล้วก็จะมีตัวนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้เป็น ปู่เมฆนะคะปู่เมฆแล้วก็ตัวนี้เป็นเงินเป็น10 หมื่นนะคะมี10 หมื่นเนาะ มีตัวนี้นะคะเพื่อนๆไอ จองถนนแต่มันเป็นกกแล้วนะ 49 ตัวนี้ชื่อนิละเอกนะคะ 49 กัดลายแล้วนะ อันนี้ก็เป็น กุมภาพันธ์นะคะ 49 บาทเนาะ แสงประพัดสอน 49 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นณเมืองนนท์ป้าย 49 บาทนะคะ สีนคารินนะคะ ฟอร์มสวยๆไม้เก่า 49 บาทนะคะ นี่ก็กุมภาพันธ์เนาะ แล้วก็จะมี พญานาคราชกับขุนไกลราคาต้นละ 49 นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเขื่อนสิริกิติ์นะคะ ราคา 49 บาท ซึ่งไม้ราคา 49 มีประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆทั้งหมดนะคะ 120 ต้นนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่เบอร์โทร 096-425-3136 เบอร์โทรจะวิ่งอยู่บนมุมขวานะคะ หน้าจอเนาะแล้วก็ QR code ไลน์อยู่ที่มุมซ้ายหน้าจอนะคะเพื่อนๆ ท่านไหนที่เล่นเฟซบุ๊กก็ทักเข้ามาที่เพจได้นะคะ ชื่อเพจว่าบอนสีบ้านสวนสุวิมลนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะราคา 49 บาททั้งคลิปค่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ราคาอยู่ที่ 49 บาททั้งคลิป ท่านใดซื้อครบ 10 ต้นส่งฟรีนะคะ ส่งฟรี ท่านใดซื้อไม่ครบ 10 ต้นนะคะราคาค่าส่งอยู่ที่ 30 บาทนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้เนาะคลิปเคลียร์ตู้ 39 49 มีเท่านี้นะคะเพื่อนๆ สนใจต้นไหนทักทายโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ